หืม ได้ ได้ได้
ครับผม
ครับ
เมื่อบรรยากาศครับพี่น้อง
หรืออยากเห็นหน้ามือกล้องครับ แต่ว่าตอนนี้ตกงานแล้วครับเพราะว่าเอาบอสนี่จ้างแอดมินใหม่ไม่งานแทนแล้วครับผม
บ่ตกบ่ตกน้ำ เมื่อวันอยู่แล้วครับ
อยู่ในคอมครับพี่
บรรยากาศครับพี่น้อง
โอเค ไลฟ์รอนะเดี๋ยวมา
ครับผม ใส่บทซ้อมบทซ้อมเด้ บทซ้อมอยู่ใส่
คิดยาก
คิดยากหยัง
คิดยากเรื่องเพลงครับ หาบ่ได้
เพลงหยังร้องเพลงหยัง
ฟังไกลไป
ไปแก่ทำไมไปนั่งแก่ดีๆมาอยู่หม่องนี้มันสิแก่ได้บ่
ว่าสิขอ
มาอยู่หม่องเงียบๆ
นี่ออนซอนแอดมิน
จัดบอกแดนเซอร์ครับพี่น้องขออนุญาตเว้าลาวเด้อครับเว้าไทยบ่ค่อยแข็งแรง นี่ตก น่ารักทุกคนครับสวัสดี โอ้มาหอนแต่ไฟ สวัสดี 4,000 ท่านนะครับ มันค่อยๆปรับไปครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ การเต้นนี่เป็นอย่างที่ยากมากครับแล้วก็ถ้าเทิงเต้นเทิงร้องนี่ก็แฮงยากตึ้งมันอีกก็ต้องใช้เวลาครับ ทุกคนทำได้ครับแต่ต้องใช้เวลานะครับ ซื้อบัตรแล้วค่ะรอในกลุ่มปิดแล้วนะครับฝากซื้อเด้อพี่น้อง ไปซื้อย่ำเขาสิเล่นบ่ได้เข้าง่ายเด้ครับ บ่ได้เบิ่งโชว์แรกๆเด้ ได้รีเบิ่งเด้ครับ ตอนพาน้องไปเรียนน้องไป ต้องแบบ คอปเตอร์สู้ๆครับน้องสู้ครับน้อง ถ้ามาบอกน้องไปมองเงียบๆไปมองเงียบๆแกเพลง ใส่เพลงเพลงอะไร
บอกอันนี้ฟังจริง
ไปหาหมองนางแกดีๆมันเสียงอันนี้มันนี่บ่เข้าหัว
ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่ไสเนี่ย
เป็นโตเกียวครับแม่ว่าสู้ๆ ลุกเร็วไปหาหมองเงียบ
พอจุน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 ประจุม
จมมา
ชีวิตยังได้ยินตัวนั่นน่ะบินจัง
มันบินบ่ได้มันแคบไปแล้วบุญลุกไปหาหมองเงียบๆพูนหมองคู่ต้องหาหมองเงียบๆให้เจ้าของมาอยู่หมองนี่เสียงดังกับบ่ได้ เดี๋ยวบอกกับพี่น้องครับไว้บอกครับ อุ๊ย เห็นแล้ว ผู้ใดเอ่ยทายสิ ผู้ใดเอ่ย แบบเสียงดังกันเลยว่า ไปอยู่เงียบแกเพลงดีกว่ามันยังสิเข้าหัว มันสิเข้าหัวครับ บรรยากาศครับพี่น้องเรื่อยๆ วันนี้เวทีสวยมากครับ ควรให้กำลังใจนะครับไม่ใช่ไปว่าน้องสงสารน้องครับ ต้องให้กำลังใจกันครับพี่น้องให้กำลังใจทุกคนครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แดนเซอร์งานดีแฮงครับ พี่น้อง โดยตรงมาเลยครับ แล้วก็มีล่ามแปลภาษาครับ พี่เผินต้อง ยังไม่ทราบนะครับ อยู่ที่บอสทุกอย่างครับ ญาติหรือแซ่ส่วนตัวมานะ เป็นกำลังใจให้ครับ